ยังก็ ให้ผมใส่ซะเถอะพะนะ โอ้ย
ซื้อสุดเก่าอยู่
โปวดแล้ว เอา
คือจะข่อยบ้านล่องสุดนี่
เพื่อนผู้เพื่อนอยากใส่น้ำมูลแต่ว่าใส่
บ้าอาจารย์อาจเหลือเป็น บักหลายหุ่น
ใส่ได้เออ
เหลือบักหลายพะนะ เออ ฮึบฮึบ
โอ้ยวางตัดมาใส่กัน
เอาซ้ำกันกับเหลิมชัย เพื่อน <laughs> ใส่แล้วบ่สามารถกินหยังได้แม่นบ่เจ้า
ใส่หันหลังดู
<laughs> โอ้ย นายหุ่นเออ
เทียบเทียบเทียบ
ใส่กางเกงมาน้ำตัวมันยังครบ ใส่แล้วอันยกแขนได้ปะ <laughs> ถ้าป้อนเสริมนี่เหรอท่ายกแขนเนี่ย
ได้บังคับก่อนมันจะ
ดีครับแม่ครับ
<laughs> นาย
ขอบคุณครับแม่ครับ สวยสวย ต้องไปจริงๆเลย
เออ แม่ต้องยับเข้ามาชิดขอบเวทีเดียวเพราะว่ามันยกแขนบ่ได้ ก้มไปก็บ่ได้ <laughs> โอ้ยนาย เอาเขาก็ใส่ขึ้นซ้อมรถแล้ว สมจริงเนาะ
ถ้าขนาดว่าใส่ชุดธรรมดามาซ้อมกับยายเอเลย ใส่ชุดอันนี้ขึ้นซ้อมเลย
ลองดูแล้วเจ้า